สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้รายการปั่นเพื่อเธอมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งและปั่นเพื่อเธอก็ยังอยู่จังหวัดเล็ก ๆ ที่ชื่อจังหวัดสิงห์บุรี แต่จังหวัดเล็ก ๆ นี้นะครับ พี่น้องฮะ มีเรื่องราวมากมายที่จะมาเล่าพี่น้องฟัง เป็นสาระเป็นประโยชน์ เป็นความบันเทิง เป็นความสนุกทั้งนั้น พี่น้องครับ หมู่บ้านเล็ก ๆ หมู่บ้านหนึ่งนะครับ อยู่ที่วัดโพข้าวพอก แม่บ้านกลุ่มหนึ่ง จับกลุ่มกันเพื่อใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ตอนนี้ทำนาไม่ได้ครับพี่น้องครับ ก็ต้องหาอาชีพอื่นมาเสริมแทน วันนี้เราจะไปดูหัตถกรรม ฝีมือ สานตะกร้า โดยใช้ด้ายย้อมเทียนนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งฝีมือของพี่น้องกลุ่มแม่บ้าน ถ้าพี่น้องสนใจจะสนับสนุน ก็เดี๋ยวเรามีเบอร์โทรที่รายการ อย่าลืมนะครับ อุดหนุนของไทย อุดหนุนแม่บ้าน ยามเวลาว่าง ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 15 นะครับ เป็นวันดีวันหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่านมาเยี่ยมเยียนที่ วัดโพข้าวพอก นะครับ เพื่อจะได้มาดู สินค้าโอท็อปที่เราได้ร่ำเรียนกันมานะครับ เป็นการฝึกสอนชาวบ้าน โดยอาจารย์กตัญญูซึ่งท่านเตรียมพร้อมอยู่แล้วนะครับ เป็นการสานตะกร้านะครับ ก็ประมาณเท่านี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปที่บ้านของท่านประธานชุมชนนะครับ คืออาจารย์
พนม
พนม
แจ่มกังวาน
แจ่มกังวานเพื่อได้ปรึกษาหรือกันกับการทำสารคดี ที่สมบูรณ์แบบต่อไปนะครับ
ขอเรียนเชิญเข้าข้างใน
ขอเรียนเชิญเข้าข้างในเลยครับ ครับ พี่โชจะกล่าวอะไรสักหน่อยไหมครับ ในฐานะเป็น
ไม่ต้องไม่เป็นไร
ผู้มีอิทธิพล
เล็กเก้าแล้วไม่เป็นไร ก็ไปดูที่วิธีทำ สารว่าใช้ประมาณกี่เดือนแล้ว ทำเสร็จแล้วขายลูกประมาณเท่าไหร่ก็อยากให้ คนสารเนี่ยครับอธิบายให้เราฟังให้เราได้รู้ได้เห็นนะครับกับตาของเราครับเชิญนะครับ นี่เป็นผู้สอนทำสารตะกร้าของชุมชนวัดโพกระพอก คุณครูกตัญญูพานเวศเชิญครู
ค่ะ
อธิบายเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางกตัญญูพานุเวศนะคะ เป็นครูสอนทำตะกร้าจากเชือกฟางอาบเทียนนะคะขั้นแรกเลยเนี่ยเราจะ ไปอบรม ด้วย งบประมาณตนเองนะคะ ชั่วโมงละบาท ประมาณ 42 ชั่วโมง แล้วก็เสียไป 42 บาท เสร็จแล้วเราก็ติดใจอยากทำอีก ก็ไปของบประมาณจาก จัดหางานทำ สำนักงานจัดหา งานทำจังหวัดสิงห์บุรีก็ให้งบประมาณมา พี่โชหยิบตะกร้านะคะ ให้งบประมาณมาทำเนี่ยค่ะ แล้วก็ จะมีเชือกจะมีเขาเรียกอะไรนะโครงเหล็ก นะฮะเป็นโครงเหล็ก แล้วแต่ขนาดนะคะ อันนี้เป็นขนาดกลาง ขนาดใหญ่ขนาด บิ๊ก แล้วก็มีเล็กจิ๋วก็มีอะค่ะ
พวกใช้พระออกใช้ภาษามานี่เลยครับ
พวกสารมาทางนี้เลยนะคะ อันนี้ลูกศิษย์นะคะ
มา
ลูกศิษย์
ภาษามานี่เลยครับ
ที่สอนกันเนี่ยค่ะ
มารายงานตัวเลยออกไปเลย
วันนี้มาครบไหมคะ10 คนนะคะ ต้องทำโทษคนไม่มาเนาะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ลายอะค่ะ แล้วแต่คนจะเลือกลายแบบ พื้นฐานก็คือล
ลาย ลายแล้วแต่ อันนี้ก็ลาย
ายพื้นฐาน
แล้วแต่จะคิดทำอันเนี้ย
เราจะมีลายพัดนะคะ เป็นลายพื้นฐาน อย่างเงี้ยทุกคนต้องทำเป็นนะคะ
ค่ะ
และพอต่อมาพอลายพื้นฐานเสร็จก็เลือกลาย จะเป็นลายหัวใจก็ได้ เป็นลาย
หัวใจก็ หัวใจคู่ค่ะ
หัวใจคู่ นะคะเนี่ยหัวใจคู่
อันนี้จะยากหน่อย
อันนี้จะเป็นลายหัวใจ อันนี้เป็นผีเสื้อนะคะ เป็นลายผีเสื้อ สรุปแล้วเนี่ยเราให้ผู้เรียนเลือก ว่าจะชอบใจลายอะไรบ้าง ค่ะ ผู้เรียนก็จะเลือกตามใจชอบ
แล้วเอาไปขายที่ไหนครับ
เอาไปขายตามในชุมชนนี่แหละ วิธีการขายเนี่ยเราจะ อาจจะไปคุยให้สำนักงานฟังก่อน สำนักงานเห็นก็สั่ง10 ใบ
อืม
เราจะใส่ของ เช่นไข่
ครับ
แล้วก็ผลไม้ เอาไปให้ผู้สูงอายุในวันเกิด
ครับ
หรือขึ้นบ้านใหม่ หรือเป็นวันเปิดสำนักงานอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึอือฮึ
พอไปให้เสร็จแล้วเขาติดใจชอบก็สั่งซื้อ
ราคา
แล้วแต่อันนี้ก็ประมาณสัก400นี่ 500
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่กำลังทำเนี่ย700 อย่างงู้น700อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
800
แล้วแต่ขนาด
800 ประมาณแล้วแต่
แล้วก็อีกอันหนึ่งแล้วแต่ลาย ถ้าลายยากก็จะแพงหน่อย
ครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะสั่ง
ก็ สั่งได้ที่วัดโพข้าวพอก
วัดโพธิ์ข้าวของมีเบอร์โทรไหมครับ
ค่ะ ชุมชนวัดโพข้าวพอก
ครับ
เอา
บอกได้เลยครับ
ได้เลย 0814112491
ครับ ครับ
ค่ะ
ได้ครับ
ได้เลยนะคะ
เผื่อท่านผู้ชมทางบ้านสนใจนะครับก็จะได้โทร
จ้ะ แล้วก็ช่วยอุดหนุนหน่อยจะได้เป็นรายได้ และอีกอย่างหนึ่งผู้ที่ทำเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเนี่ยไม่มีงานทำไม่มีงานทำนะคะ
<laughs> ช่วยสร้างงานนะครับ
ค่ะช่วยสร้างงาน
พวกสาวไปหมดเลย
ไม่มีงานทำค่ะเนี่ยแบบทำนาเนี่ยคนเนี้ยทำนา
อยากจะได้ออเดอร์ไม่อยากได้อะไรอยากได้ออเดอร์จะได้มีงานทำ
เนี่ยแหละครับเดี๋ยวโฆษณาผ่านรายการ
เนี่ยทำนานะคะไม่มีงานทำนาก็ทำไม่ได้
เพราะอะไรทำไม่ได้ครับ
ก็ไม่มีน้ำไงช่วงนี้รัฐบาลบอกว่าน้ำไม่มีอย่าทำเลย
อ๋อ <laughs> โอเคครับ
ครูกตัญญูก็เลยบอกเอาอย่างนี้เดี๋ยวเรามาทำตะกร้าขายกัน
อืม
เดือนที่แล้วเนี่ยขายได้ไปประมาณ10กว่าใบ สำนักงานจัดหางานทำอุดหนุนไป10ใบ
ครับ
แล้วก็ไพบูลย์ไก่ย่าง5ใบ
อืม
แล้วก็สำนักงานต่างๆ2ใบ3ใบ ค่ะ ค่ะ
เกศลา
เกษราเบเกอรี่10ใบ อุดหนุนพวกเราก็ดีใจ ตอนนี้วิธีการได้กำไรเนี่ยไม่มากนะคะต้นทุน
เขา
ทราบต้นทุนไหมคะ
ครับ
ต้นทุนเนี่ยเหล็กเนี่ยเฉพาะใบนี้เหล็กเนี่ย120พร้อมทั้งเชือก ทำก็ประมาณ10วัน10วันเราขายได้400หักต้นทุนละ120เหลือ300 280 280เนี่ย10วันวันละ28บาท กำไรงามเลยค่ะ
มาทำประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ก็หลายเดือนแล้วค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
ก็ไม่เหนื่อยหรอกเพราะว่ามันใจมันรักแล้ว
ครับแล้วใช้ประมาณกี่วันครับทำเนี่ย
ก็หลายวันอยู่
ครับ
ประมาณลูกก็ตก15 วัน กว่าด้วยนะถ้าไม่เป็นก็เป็นเดือน
ครับ
ถ้าเป็นก็ย่นมีหน่อย
แล้ว คุณชื่ออะไรครับ
วิไลวันอุทัยผลค่ะ
วิวันไทยผลครับ
เป็นใหม่
ต่อไปครับนี่ครับ
แม่
นี่มาทำประมาณกี่วันแล้วครับลูกเนี้ย
ขา เทียบมาจาก
ลูกเนี้ยเหรอ
ครับ
ก็เราเดือนจะได้แล้วล่ะเนี่ยรวมเดือนร่วมไปถึงเดือนละ
แล้ว ลูกนี้ใบเท่าไหร่ราคา
ลูกมันใหญ่
ลูกนี้ประมาณ700-800ค่ะ
ครับ
แปดเลย
ประมาณเดือนหนึ่งราคา700-800ชื่ออะไรครับ
อ๋อฉันชื่อพยาวจันมัน
มายาวจันมันครับ ครับ ประมาณทำกี่เดือนครับ
ลูกนี้ประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วลูกนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
600ค่ะ
600แล้วแต่จะ ครับแล้วแต่ราคา
แล้วแต่ลายแล้วแต่ลาย
ลายแล้วแต่ลายครับ
ไม่รู้จะเอาอะไร
ลายนั่นก็แพงขึ้นไปอีก
ทำยากก็แพง
ครับ
ลายยากก็แพงค่ะ
หน่อย
ครับ งั้นชื่ออะไรครับ
ยุพา
ยุพา
ชาติตระกูล
ชาติบูลครับ ครับลูกนี้ประมาณกี่วันครับที่สานมาก็ได้ขนาดนี้
อันนี้อาทิตย์แก่ๆแล้วค่ะ
เป็นอาทิตย์แก่ๆแล้วครับ
ค่ะ
นี่ลูกนี้ก็ใช้เวลา
อันนี้ก็คงประมาณไม่ถึงละค่ะจ้ะ
สักเดือนหนึ่งได้ไหมครับ
อันนี้เพราะว่าลายมัน
ลายสวยครับนี่ลายสวยมากครับ
อ่า
นี่ ชื่ออะไรครับ
ชื่อบัวลอยค่ะ
บัวลอย
ประภาสินค่ะ
ประภาสิน
ค่ะ
นี่ สวยมากครับนี่ลูกนี้สวยมากครับ
อ่า
ครับลวดลายสวยมากครับครับ
จ้ะ
ครับ จ้ะ
แล้วราคาเท่าไหร่ 400 400 บาท
ลูกพี่แมวนะฮะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ
400เพราะลูกเล็ก
400 ใบเนี้ยใบนี้ลูกเล็กไง
อ่า
400 บาท
อ่าอ่าอ่า
แล้วเมื่อยไหมคะ
มันก็เป็นค่ะ
มันก็เป็น
อืม
นิ้วอ่ะนิ้วมือเจ็บไหม ไม่ ปวดตามหลัง
ค่ะวัสดุในการสานตะกร้าด้วยเชือกฟางอาบเทียนนะคะก็จะมีโครงเหล็ก นะคะจะเป็นรูปร่างตะกร้าแล้วแต่ ขนาดแล้วแต่ แบบจะเป็นมนจะเป็นลักษณะมนหรือเหลี่ยมก็ได้ค่ะแล้วก็จะมีเชือกนี่จะเป็นม้วนๆจะเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเชือกฟางอาบก็จะมีโครงเหล็กนะคะแล้วก็มีเชือกอาบเทียนเชือกอาบเทียนก็จะเป็นลักษณะสีต่างๆกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีไม้สีไม้เนี่ยลักษณะเหมือนอย่างกับ หวายนะคะเหมือนตะกร้าหวายทั่วไปและเราอยากได้สีสันต่างๆเราก็จะมีเชือก สีฟ้าสี ม่วงสีชมพูสีแดงนะคะมีแล้วแต่สี แล้วแต่เราเลือกลายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขณะที่ทำเนี่ยเราจะต้องมีเข็มอันหนึ่งค่ะมีเข็ม
มีกรรไกรมีเข็มมีอย่างนี้ต้องพก
เนี่ยค่ะจะต้องมีเข็มอุปกรณ์นะคะมีเข็ม กรรไกร
กรรไกรเอาลืมกรรไกร
มีเข็มแล้วก็ พอมีเข็มแล้วต้องมีอันนี้อันหนึ่งแล้วก็มีเทียนอันนี้สำหรับลน เนี่ยค่ะสำหรับลนว่าจะทำให้แหลม เพื่อ เอาเทียน สำหรับลนเนี่ยนะคะเพื่อจะแทงไปในรูเนี่ยให้ได้ ในเพื่อเราจะนำทาง แทงรูเนี่ยค่ะ เข็มเนี่ยนะคะเราก็จะแทง เนี่ยค่ะแล้วเราก็จะเอาไอ้ที่เรา นั่นแล้วเนี่ยแทงลงไป เนี่ยค่ะร้อยลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้เป็นวิธีการทำแล้วส่วนเทียนเนี่ยกรรไกรเนี่ยก็เมื่อทำเสร็จแล้ว มีไหมที่ทำเสร็จแล้วครับ ที่ใครกำลังดึงไอ้ยาวกำลังดึง
ขั้นตอน
ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เนี่ยค่ะพอทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเราดึงมานี่เลยค่ะดึงมาให้ถึงก้นเนี่ยนะคะแล้วเดี๋ยวเราผูกพอผูกเสร็จปุ๊บเนี่ยเราใช้ตัด กรรไกรตัด ค่ะกรรไกรเนี่ยตัดริมเนี่ยนะคะตัดริมออกไปเศษก็ทิ้งไปแล้วเราก็จะเอา อันเนี้ยค่ะลน เลย ค่ะลนเพื่อให้ มันยู่ แล้วมันก็จะละลายไปในนี้เลยไม่หล่นไม่เรียไม่มันคือมันจะไม่ออก
ไม่ลุยไม่อะไร
ไม่ลุยไม่อะไรเนี่ย
ให้แก่ไงก็ไม่ออก
อันนี้คือขั้นตอนสุดท้าย โดยใช้ไฟแช็กลนเนี่ยค่ะ แล้วก็ช่วงที่ทำถ้าสมมุติว่า เราจะแทงลงไปในช่องนี้เราก็ต้องใช้เหล็ก อ่ะยาว
นี่
ขอยืมของยาวนิด เนี่ยค่ะใช้เหล็ก
นี่เสร็จแล้วใช่ไหม
อันนี้เสร็จแล้ว
ใกล้แหละใกล้แหละ
ใกล้จะเสร็จแต่เราใช้เชือกเนี่ย ใช้เข็มเนี่ยนะฮะแทงเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้แทงลงไปสมมติว่าแทงลงไปเนี่ยเราใช้เชือก สอดลงไป เราใช้เชือกในสอดลงไปแล้วก็ดึง ให้แน่น วิธีดึงก็ดึงอย่างนี้แล้วก็หัก อย่างนี้เพื่อว่าจะไม่ให้เห็นตะเข็บ ตรงนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยเราถึงจะตัด แล้วก็ใช้ ไฟแช็กเนี่ยลน เสร็จปุ๊บก็จะเป็นรูปร่างเงี้ยฮะนี่คือรูปสำเร็จฮะเนี่ยฮะ
ต้องดึงให้ตรงนี้มันตึงใช่ไหมนะพี่
จับดูได้เลยแข็ง
เนี่ย
ไม่อันนู้นอะถ้าดึงแล้วมันจะตึงใช่ไหม
แน่นหนา
ตึง เนี่ย
ตรงนี้มันจะตึง
อันนี้คือสำเร็จ แล้วเราก็มาแว็กให้แข็ง อันนี้คือสำเร็จนะคะ โครงล่างโครงเหล็ก
ต่อเลยครับ
โครงเหล็กนะคะดูโครงเหล็กเนี่ย
ต่อ
นั้นจะเขียนว่าเชือกฟาง
โครงเหล็ก
เชือกฟางอบเทียน
โครงเหล็กนี่ขนาดไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน อย่างนี้อย่างใหญ่
มีหลายขนาด
อย่างเล็ก แล้วแต่ขนาด ที่จริงเอาออกก็เดี๋ยวงงใช่ไหม
ไม่ได้
ยาวออก
ไม่ต้องเอาออก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ที่จริงมันคล้ายๆไม้แขวนเสื้อกันเนี่ยเนาะ แต่มันจะทน อันนี้เพื่อจะทำตัว นะเนี่ยเขาจะม้วนไว้เลยขนาดนี้ และอันนี้ตูด เมื่อก่อนเราเอ๊ะทำไมครูพูดหยาบจังเนาะต้องเรียกก้นเถอะแต่มันเป็นภาษา
ต้องอย่างนี้ก่อน ต้องอันนี้
เป็นภาษาของฮะ
ใช่ไหม อันนั้นสำหรับทำตรงนี้พื้นนี้
เป็น
ค่ะทำพื้นข้างล่าง
เนี่ยทำตรงอันดีแล้วแจ๋วพูดไปเนี่ยคืออันนี้คือทำตูด
อันนี้คือทำพื้นข้างล่าง เรียกตูดเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง
เขาเรียก ต้องเรียกตูด
เหรอ
ไปแอนตี้เขาแล้วบอกทำไมครูพูดหยาบจัง
เหรอ
ทำไมเรียก
นึกว่าจะทำพื้นล่างอะไรอย่างนี้
น่าจะบอกว่าก้นเขาบอกไม่ใช่ ตูดตะกร้า
อ๋อตูดตะกร้า
เนี่ยฮะอันนี้คือตูดตะกร้า
ก้นตะกร้าก็ไม่ได้
ตอนนี้พอเราได้เชือกอย่างนี้แล้วเนี่ยเราต้องพันนี่ก่อนนะคะ
ตูตะกร้า เอียง
พันลวดเนี่ยก่อน เดี๋ยวขออนุญาต
พันขอบล่างขอบล่างนี้ก่อน
เนี่ยฮะเดี๋ยววิธีพันเนี่ย
พัน
ขอบนี้
พันก่อนไม่ให้เห็นเหล็กนะคะ
หลายขั้นตอนนะกว่าจะได้
กว่าจะได้โถคนเฒ่าคนแก่ทำกันนะแต่ทำด้วยใจรักแล้วก็แบบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ถ้าจะคิดว่าได้กำไรเนี่ย
ฝึกสมองไม่ให้ตก
ถ้าจะคิดว่าได้กำไรนะไอ้คุ้มนะไม่คุ้มหรอกแต่คุ้มคือเราได้มา
อ๋อพันอย่างนี้เลย
เนี่ยต้องทำไปเงี้ยเรื่อยๆ
ภูมิใจ ใจมีความสุข
พัน
ลายแรก
ทำแล้วมีความสุขกันทุกคนเลย
ตัวพี่เองอะนะคะ ที่สอนนักศึกษาเนี่ย ซื้อเขาไปนะเอาไปแจกคนที่มีพระคุณน่ะ ผู้ที่มีพระคุณมา
อ๋อพันอย่างนี้
เนี่ยพันไปเรื่อยๆสมมติว่า
ต้องเอาเหล็กเจาะอีกทีหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่เนี่ยพันไปเรื่อยๆฮะ
พันพอทำเนาพอเดี๋ยวไปเลาะเลย
ไม่เป็นไรพอพันเสร็จปุ๊บ
เนี่ย จะเป็นแบบนี้
เนี่ยพันเสร็จแล้วจะเป็นรูปร่างอย่างนี้ นะฮะ
เนี่ย แล้วเราก็จะสานตะเข็บทับไปอีกเนี่ย
แล้วก็สารลายตะขาบทับ
สานทับไป
ไปอีกค่ะเพื่อไม่ให้มัน เนี่ยฮะตะขาบอย่างนี้
นี่ไง
เนี่ยตะขาบทับไปอีก
ตะขาบ เนี่ยพันหมดพันหมด
อันนี้ ก็พันหมดเลยค่ะพันเสร็จแล้วหูก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดิมทีเดียวจะเป็นเหล็กอย่างเงี้ยแล้วเราก็พันเข้ามา พันไปเรื่อยๆก็จะไม่เห็นหูเดิมเป็นรูปร่างอย่างนี้เมื่อสำเร็จอาจจะเป็นอย่างเงี้ย
สองชั้นนะคะเนี่ยไม่ได้ชั้นเดียว
ถ้าสนใจก็มาเรียนได้นะคะที่วัดโพข้าวพอก พ่อแม่พี่น้องผู้ใดสนใจเนี่ยมาเรียนได้ เรียนฟรีนะคะ
อาจารย์สอนฟรี
ค่ะ มาเรียนฟรีแล้วก็ แต่ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์เอง
ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามรายการปั่นเพื่อเธอ ปั่นพาพี่น้องไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆส่วนครั้งหน้าจะเป็นจังหวัดไหนนั้น ขอเชิญพี่น้องติดตามนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับวันนี้ทีมงานและปั่นเพื่อเธอและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ